ไปแถบนึง
คุณใส่
เพิ่งเพิ่งมามานานยัง
นั่งขัดสมาธิ
เมื่อสองเดือนน่าจะสองเดือนที่แล้ว
อืม อืม มา มาใกล้เอาฝั่งนี้ ไม่ได้มีอาการเกี่ยวกับทางสมองนะเส้นลงเส้นเลือดอะไรมีไหม
เส้นเลือดไม่มีนะคะอยู่ๆก็เป็นเมื่อไม่กี่วันเนี้ยค่ะ
อืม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 ได้
อังกฤษออก
นะพนมมือ หลับตานะห้ามลืมเด็ดขาดว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เวสะภุสะออกมาออกมา ไป ไปซะไป เวสะภุสะเวสะภุสะออกไป ไป
โอ้ย
ออกไม่ออกมาจากไหนมายังไง ว่าไหม มึงมายังไง ไป ไปเลย
โอ้ย
ไป
โอ้ยเจ็บ
ไป มึงเป็นผีอะไร ฮะ
โอ้ย
เออเอาจับยกขามา
โอ้ยโอ้ย
มายังไง เหมือนเด็กเลยมายังไงหนู มาอยู่ได้ไง ฮะ มาได้ไง เอาว่ามา เป็นอะไรกับร่างเขามาอยู่กับเขาเนี่ยฮะ มาเกาะมาแก่ทำไมพูด
เขาใช้มา
หนูไปใช้ไปก็ไปเถอะอย่าอยู่ทำไมนะฮะ กลับไปออกไป
เขาใช้
เขาใช้มาก็ไปซะ อืม
เขาใช้มา
ใช้มาก็ออกไป ไป
เขาใช้มา
ไป
เขาให้มาทำลายมา
เข้าไปทำร้ายเข้าไปออกไปเลย ไป
โอ้ยโอ้ย
ออกไปละ ไป
โอ้ย
ไป ไป ออกไปซะ
โอ้ย โอ้
ไป หลุดไป ไป
ย
ไป
จะไปก็ตาย
มึงก็มึงก็ออกไปเลยไปกลับไปพวกนรกเลย โอ้ยหลุดไป ไป ไป ออกไปแล้วไป ไป ไปซะ อืม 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 ไป สักขะทาวุธังเวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธัง สักขะทาวุธังไปให้หมดนะ ซ่อนอยู่นะที่มัน ไป ไป ออกไป ไป ไป เออไปซะ ไป ไปซะ ไปหมด ไปอาบน้ำมนต์ ไปอาบน้ำมนต์นะไป เชิญ จ้า
ที่เต็นท์ครับ